สบายดีพี่น้องสุขุมคนพี่น้องเด้อ ข้าวตอนเช้ากันพี่น้องเด้อ น้ำไม่ต้มกระเจียวกะปิพี่น้อง แต่เมื่อวานนี่แซ่บๆกับพี่น้องเด้อ
ปิ้งหมู ปิ้งสิน สบายดีพี่น้องที่ข้าวเช้ากันเด้อพี่น้องเด้อ มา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  หน่อไม้ต้ม เหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ปิ้งเนื้อหมูพี่น้อง มากินน้ำกันแล้วก็เขียบหมู เจียวกะปิ
สบายดีพี่น้อง ข้าวตอนเช้ากันพี่น้องเด้อ
นี่ไปโรงเรียนสวย เพราะว่าครูเพิ่นใส่บาตรเจ้าก็งับมาสิเนี่ยลูกงับมาสิห่างกันโพดยื้อบ่เทิงงับมาสิ งับมาสิลูก มันไกลโพดพี่น้องบ่เห็นเจ้า ครูใส่บาตรได้บ่ดีหัน ใส่บาตรผู้ใดก็ครูก็ใส่บาตรขึ้นจะใส่บาตรเพิ่นเพิ่นจังได้ไปโรงเรียนพี่น้อง กินข้าวเด้อบ้านนั่นกินข้าวเด้อ
แซ่บแซ่บ อยากน้ำดีมีแต่แซ่บแท้
มาต้มหน่อไม้ไล่
แต่ว่าไปล่างรถมาแบบฝนตกไปเพื่อบ่ล่างฝนกับบ่ตกมีไปท่าวาสนานาง
<laughs>
ดอกกระเดียนี่ค่ะว่าโอ้ย
ล้างรถแล้วฝนตกว่าติ
เหลือจะบ่ไปโรงเรียนบ่
ยัง ครูเพิ่นลงใส่บาตรเด้ เพิ่นจะใส่บาตรเพิ่นจะได้ไปโรงเรียน จะลงวัดบ่เช้านี่
ไปส่งชาแล้วกลับมาแวะวัดเก่าวัด
เออไปส่งลูก
โดยไปส่งลูกแล้ว
แม่เจ้าก็ไปมาเนาะไปโทรหา สองมื้ออะ ไม่ไรก็แซ่บแซ่บต้มจืดจืด แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดกระแดดเรียเหรอ มื้อนี้บ่มีแนวลมพี่น้องเงียบ <laughs> มันมีแนวลมมีแนวเว้า สิเว้าหยัง มี เอฟ ซี คนหนึ่งอัน คอมเมนต์มาอยู่แม่มอนเรานิทานให้ฟังแหน่เพิ่นว่า แล้วมีคนหนึ่งตอบอีกเล่าให้แม่มึงฟังบอกว่า <laughs> จังนั้นสิว่าเนาะพี่น้อง <laughs> คนหนึ่งอยากฟังคนหนึ่งบ่ตอบ มันเราสุนิทานให้ฟังแหน่เพิ่นว่า กูตอบเพิ่นเล่าให้แม่มึงฟังบ่เพิ่นว่า โอ้ย จักสิว่าจังเนาะพี่น้องเนาะ นิทานแม่มอนก็มีอยู่ ให้แบบเรา คือสิผู้เพิ่นเว้าเลยย่าซะพวกเราซะ อยากดราม่า เรายังก็ดราม่าไปหมด ขี่สิน้ำกับพิษขี่สิบกกับพิษเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จังเลยเปล่า เฮ็ดหยังกับพิษเพิ่นไปเบิด ม่านผจญ จักสิเฮ็ดจังได๋จังสิเข้าใจอธิบายในใดก็บ่เข้าใจ เอาในใดก็บ่เข้าใจ เพิ่นเว้าจะเชื่อในสิ่งที่เห็น ของนั่นนี่นะ เบิ่งลึกๆ เราต้องพังหูไว้หู แบบมือก็นัวนัว แบบ ตำหู ได้และใบตารางตัดตาราง
อืมเขาบ่เข้าใจ อยากเห็นเพิ่นเฮ็ดแนวใด
เพิ่นบวกไว้ไงจ้ะ
เพิ่นบ่ได้เขียนเสร็จ
ไผก็ยังเพิ่นได้หรอวะ
ได้บ่เนี่ย
เจ้าก็ได้เลย
อืมเขาบ่เข้าใจ
เอา คือว่านั่นน่ะหมู่ได้หมดเจ้าก็บ่ได้ ก็ถามนะลูก ถามเพิ่นแหละ ผู้ใจเลยป่ะ ผู้ใจบ่ของเจ้าหั่น
อืม
หึแม่นบ่คู่ใจ
นี่ก็อันครูอื่นสอน
มันเป็นคู่ใจบ่
เอา สอนละชั่วโมงก็ได้แล้ว
เปลี่ยนกันบ่
อืม
เออชั่วโมงหนึ่งคู่หนึ่งมาชั่วโมงหนึ่งคู่หนึ่งมา
อืม
อืม
มาตารางมันงงเฮ็ดไม่ได้บ่ฮู้
เจ้าก็ถามเพิ่ง บ่ถามก็บ่รู้จัก แนวใดเขาบ่เข้าใจเขาก็ถาม เป็นจั่งใดจั่งใดสักครู่ เขานั่งโน่นนั่งนั่นมันได้แล้วบ่
ยัง
น่ะ เขาได้เจ้าก็ได้คือกันแหละ คนไปแต่โรงเรียนเดียวกัน นั่งเมื่ออยู่ด้วยกันบอก
อืม
นั่งเมื่ออยู่ห้องใด
หนึ่งสอง
ไปเบิ่งเด้อ มาดูจ้ะเบิ่งเด้อ เบิ่งไง
อืม
มามา อืม เอาคลิปนี้กับแม่มดลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดตะไคร้กดกระดิ่งให้ส่องบ่าวน้อยขอบคุณพี่น้องเด้อบาย